Good take and he's had a hits one. He scored!
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine.
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูเจ้าหนูนักเตะที่น่าสนใจมากในแพ็ค Featured Player Player of the Week รอบนี้นะครับผมเจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมนั่นเองนะครับหนูจูดนั่นเองนะฮะหนูจูดร่างนี้เนี่ยเป็น Featured Player จากบอลเงินก้าวกระโดดเป็นบอลดำเลยนะครับผมค่าพลังตันอยู่ที่ 98 เลยนะฮะถือว่าสูงมากนะครับปัจจุบันเนี่ยอายุ 17 ปีเท่านั้นนะครับเมื่อทำเลเวลตันจะได้เปรียบนะครับนักเตะอายุน้อยนะครับผมตัน 98 นะตำแหน่ง CMF นะฮะเท้าหลักคือเท้าขวานะครับผมจากโปรไฟล์สามารถยืนได้แต่ตำแหน่งเลยไม่ว่าจะเป็น CMF DMF AMF SS หรือแม้กระทั่งปีกนะครับ AMF เนี่ย 94 นะครับผม CMF 98 นะถ้า DMF นะฮะก็ 94 เช่นกันนะครับยืนปีกเป็นยังไงครับถ้ายืนปีก LWF 92 นะครับนั่นหมายความว่าค่าพลังที่สูงที่สุดก็คือ CMF 98 นั่นแหละครับผมตามตำแหน่งเลยนะฮะมาดูรายละเอียดค่าพลังนะครับผมเกมรุกเนี่ย 86 นะฮะ ball control การควบคุมบอล 95 เลี้ยงบอล 94 นะครับ tight possession เลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำ 99 เต็ม max ฮะโอ้โหน่าสนใจนะครับทรงสั้นทรงยาว 92 89 ตามลำดับนะครับผม finishing จบสกอร์ 83 นะครับ ยิงลูกฟรีคิก 79 นะฮะลูกปั่นซ้าย 83 นะครับ speed 95 speed ต้น 94 Kicking Power นะครับยิงแรง 92 พลังกระโดดจัม 94 นะครับผมแล้วก็ความแข็งแกร่ง 83 balance ทรงตัว 99 เต็ม max โอ้โห แล้วความอึดก็ 99 เต็ม max เกมรับ 76 นะครับการเข้าปะทะบอลการแย่งบอล 90 แล้วความดุดัน 99 เต็ม max โอ้โหมี 99 4 อย่างเลยนะครับผม โอ้โหเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำนะครับผม ความอึดนะครับผมแล้วก็การทรงตัวและความดุดันนะฮะ 99 4 อย่างเลยนะครับ skill มี 10 skill เต็ม max ฮะมี skill ครองบอล double touch flip flap cut behind and turn step on ball control นะฮะ4 skill ครองบอลแล้วมี skill ยิงไกล rising shot นะครับ skill ตอกส้น heel trick นะครับผม skill ยิงจังหวะเดียว first time shot แล้วก็มี skill ทำชิ่งนะครับ one touch pass skill ปั่นก้อย outside curler fighting spirit นะครับผม playing style จะเป็น hole player ครับผม Player of the Week ของรอบนี้เนี่ยก็ยังเป็นนักเตะ Featured Player ในนามทีมชาติอยู่นะฮะก็ยังเป็นควันหลงทีมชาติอยู่ทั้งที่สโมสรแต่ละลีกเนี่ยก็เริ่มเตะกันแล้วนะฮะแต่ว่าในเกมเนี่ยก็ยังเก็บตกนะครับผม feature ทีมชาติ ไม่รู้ว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้ยังเป็นทีมชาติอยู่นะก็แหมอยากเห็นสโมสรเหลือเกินนะครับแต่ก็ถ้าเบลลิงแฮมร่างนี้เนี่ยออกมาในช่วงฟุตบอลยูโรที่เราได้ติดตามการแข่งขันกันนะเขาได้ลงสนามด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ดีทีเดียวนะครับถึงแม้เวลาที่อยู่ในสนามจะไม่นานนะแต่ก็โดดเด่นทีเดียวนะฮะและด้วยความที่เป็นนักเตะอายุน้อยนะครับผม อายุ 17 ปีเท่านั้นเนี่ยเมื่อทำเลเวลตันเนี่ยค่าพลังสูงนะครับผมเคยรีวิวเวอร์ชัน Base Player ไปแล้วนะฮะรีวิวในช่วงฟุตบอลยูโรนั่นนะครับแล้วในช่วงที่เบลลิงแฮมเนี่ยลงสนามด้วยนะครับผมก็ Base Player ตัน 93 นะครับบอลเงินนะครับผมด้านขวามือนะส่วน Featured Player ด้านซ้ายมือตัน 98 ก็คือร่างนี้นะฮะถือว่าค่าพลังอัพมาอย่างโหดเลยนะครับผมค่าพลังหลายๆอย่างเนี่ยบวกกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมแต่ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับนักเตะอายุน้อยเนี่ยต้องใช้ไอเทม Special Trainer ค่อนข้างเยอะนะครับผมการที่จะทำเบลลิงแฮมร่างนี้เวลตันเนี่ยคุณจะต้องใช้ไอเทม Special Trainer ระดับ 5 ดาวนะครับอย่างต่ำจำนวน 6 ชิ้นนะครับแล้วก็ที่เหลือก็บวกเศษเอานะฮะใส่ 2 ดาว 3 ดาวไปนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยใช้ 6 ชิ้น 5 ดาวตั้งต้นก่อนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดได้แล้วชอบสะสมทีมชาติอังกฤษนะฮะหรือชอบนักเตะเจ้าหนูคนนี้เป็นพิเศษเนี่ยชอบหนูจูดเป็นพิเศษเนี่ยครับทำเวลตันแล้วคุ้มค่าแน่นอนนะฮะถึงแม้ว่า Featured Player เนี่ยจะเล่นได้อีกไม่นานนะแต่ว่าคุณคิดดูว่าในภาคต่อๆไปเนี่ย การที่เกมจะปล่อยนักเตะค่าพลังสูงๆออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องรอช่วงปลายภาคแล้วล่ะครับถ้าเกิดเรารอไปรอมารอแบบว่า <laughs> แล้วความสนุกคืออะไรฮะ <laughs> ถ้ามัวแต่วางแผนจนเครียดอะไรเงี้ยนะคือถ้าเกิดชอบนักเตะคนไหนถึงแม้ว่าจะมี Featured Player เล่นได้อีกไม่กี่วันกี่เดือนคุณทำไปก่อนครับเล่นไปก่อนฮะผมว่าถ้าคุณทำจริงๆอ่ะคุณก็เล่นคุ้มนะครับผมถึงแม้ว่า คุณรอภาคหน้านะรอภาคหน้าแล้วรอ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 แล้วรอแล้ว <laughs> รอตัวที่ถูกใจจริงๆอ่ะรอจนไม่ได้เล่นทีพอถึงเวลาเล่นแป๊บเดียวก็เบื่อนะเพราะฉะนั้นทำไปครับถ้าเกิดว่าชอบนักเตะคนนั้นจริงๆแล้วแบบอยากจะลองทดสอบจริงๆและที่สำคัญมีไอเทม Special Trainer เหลือเยอะจริงๆนะครับผมทำไปเลยนักเตะคนนี้นะสไตล์ CMF แบบนี้แล้วเป็น Hole Player แบบนี้นะครับมีความคล่องตัวสูงนะครับถือว่าหายากนะสไตล์แบบนี้นะแล้วเป็นนักเตะอายุน้อยเป็นนักเตะอังกฤษด้วยนะ น่าสนใจทีเดียวนะครับผมก็เคยพูดไว้ใน ตอนที่รีวิวร่าง Base Player แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่า feature ออกมาเนี่ยค่าพลังต้อง 90 ปลายๆแน่นอนนี่ผมยังคาดหวังว่าจะน่าจะ 99 เลยนะแต่ 98 นี้ก็โหดแล้วครับ ค่าพลัง 99 4 อย่างอ่ะครองบอล เลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำนะฮะ 99 เต็ม max tight possession นะครับ แล้วก็ความดุดัน 99 เต็ม max ความอึดก็ 99 เพราะฉะนั้น hole player ที่ความอึด 99 แบบนี้เนี่ย วิ่งเติมวิ่งสอดวิ่งแทรกไม่ต้องกลัวแรงหมดครับ ตุ้มเข้าไป <laughs> เตะใส่หัวทีหนึ่ง แล้วมี skill Rising Shot ด้วยนะครับ ถ้าเกิดจังหวะไหนที่ต้องเติมขึ้นไปแล้วลุ้นทำประตูจากการยิงไกลเนี่ย แต่ว่าเรื่องของการยิงตรงกรอบก็อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> นี่ดูการครองบอลครับ วนกลับเข้ามาแล้วโอ้ยโดนรวบ ซ้ายขวาเลยครับ ความคล่องตัวสูงนะครับ tight possession นะ แล้ว hole player ไม่ต้องกลัวอยู่แล้วครับ ตัว hole player เนี่ยเติมสอดแทรกขึ้นบ่อยอยู่แล้วครับ หน้าเหมือนด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า นักเตะแบบเพิ่งจะมาดังไม่กี่วันแล้วหน้าไม่เหมือนนะฮะไม่ใช่นะครับ หน้าเหมือนตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ดูจังหวะฝากแล้วไปนะครับคาเวิร์ดเลวินพักแล้วย้อนมา ตุ้ม ขนเสาแม่นเสาซะด้วยแม่นเสาแม่นคานบ่อยนะ <laughs> มี skill double touch ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสายล็อกสายเลี้ยงนะฮะตุ้มอีกทีหนึ่ง แต่ยิงตรงกรอบไม่ค่อยดีนะคือไม่ใช่ตัวยิงไกลนะ ไม่ใช่ตัวที่ยิงไกลได้ดีนะ แต่ก็พอลุ้นได้นะครับ มี skill rising shot นะครับ แต่ความคล่องนี่ไม่ต้องห่วงครับครองบอลกับเท้า ดูจังหวะสับโยก แล้วยิง แม่นเสาอีกแล้ว <laughs> พื้นที่ตรงกลางนี่เป็นของเขาเลยนะครับคุณจะหมุนล็อกเลี้ยงแล้วก็กระชากนะครับ มีช่องกระชาก มีช่องกระชาก หรือว่าเป็นตัวฝากหรือเป็นตัวสอดอะ speed หาช่องไปแล้วตุ้มอีกทีนึง มัน finishing น้อยนะครับผมจังหวะยิงออกกรอบหรือยิงติดเซฟนี่ไม่ต้องกังวลไปนะ เรื่องปกติอยู่แล้วครับ จังหวะแทงนะ เรื่องของการจ่ายบอลนะครับผมก็ ไม่ใช่ตัว Deep Lying Playmaker เพราะฉะนั้นการวางบอลเนี่ยอาจ จะต้องทำใจนิดนึงนะครับ การออกบอลซ้ายออกบอลขวานะครับ skill วางบอลที่แม่นยำเนี่ยก็ไม่มีนะ มี skill timing เท่านั้นนะครับผมไม่มี skill weighted pass skill pinpoint crossing ไม่มีนะ ไม่ใช่ตัวสายเปิดบอล ไม่ใช่ตัวสายวางบอล แต่เป็นตัวที่พาบอลไปกับเท้าดีนะครับ ทะลุทะลวงดีนะฮะ เพราะว่าจริงๆเขาเล่นปีกได้ด้วยนะ แต่ปีกถ้าเกิดว่าทำ full อังกฤษนะมีหลายคนนะที่เล่นปีกได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่ายืน CMF นี่นะครับดีสุดแล้วนะ คือถ้าร่างนี้เนี่ยออกมาช่วงฟุตบอลยูโรผมว่าน่าใช้น่าเปิดน่าล่ามากอ่ะมันจะฮือฮามากกว่านี้นะ ดูจังหวะการครองบอลนะครับ tight possession แล้ว double touch ก็มีนะฮะ ล็อกแล้วเลี้ยงกินฟาวครับ สังเกตว่าเรียกฟาวได้บ่อยนะนักเตะประเภทนี้นะ เพราะว่ามีความคล่องตัวสูงนะฮะ ครองไปครองมา แต่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มี skill เรียกฟาว skill gamesmanship นะ แต่ก็เท่าที่ทดสอบเท่าที่ได้ลองเล่นเนี่ย เรียกฟาวได้บ่อยนะ ถ้าเราเน้นครองบอลนะ เราเน้นครองบอลนะครับ เพราะว่าครองบอลกับเท้าดี ดูจังหวะทะลุทะลวงนะครับ พาบอลไปแล้วตุ้ม ยิงเข้าบ้างครับ <laughs> ยิงชนเสาชนคานเยอะเกิน ติดเซฟบ้างอะไรบ้างแต่ลูกนี้ยิงเข้านะครับ มี skill rising shot นะถ้าเป็นตัวที่จบเนี่ย มันพอลุ้นได้นะครับ จังหวะยิงไกลนะ แต่ไม่ใช่เป็นจุดเด่นของเขานะครับ บอกก่อนนะ ไม่ใช่ว่า ไปเน้นล็อกเลี้ยงแล้วยิงไกลนะครับ การเล่นก็ต้องเล่นเป็นทีมนะ แต่ว่าเวลารีวิวแบบนี้เนี่ยก็อยากพยายามให้เห็นจุดเด่นของนักเตะคนนั้นๆนะครับผม แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบทำชิ่งนะฮะ ชอบขึ้นเกมตรงกลางนะครับผมตัวนี้เหมาะเลยนะฮะ CMF ประเภทนี้แล้วเหมาะเลยนะครับ มีความคล่องตัวสูง ออกบอลยาวนะครับ เราต้องไม่เน้นออกบอลที่เบลลิงแฮมนะฮะไม่แม่นนะครับ ก็อย่างที่บอกนะ แต่ถ้าเกิดว่าทำชิ่งรอจังหวะ one-two สอดแทรกขึ้นไปแบบนี้เนี่ยโอ้โหเหมาะเลย หรือใครที่ชอบ 4-3-1-2 ต่อบอลทำชิ่งนะ เหมาะครับ นักเตะ CMF ประเภทนี้โคตรเหมาะเลยนะครับ ถึงแม้ว่าแผนนี้เนี่ยผมจะไม่ได้เล่น 4-3-1-2 นะ แต่ถ้าเกิดใครชอบทำชิ่งเนี่ย จะเล่นทำชิ่งกดนำทางหรือว่ารอให้เขาสอดขึ้นมาจาก hole player ก็ได้นะครับผมคือได้หมดนะ โดยเฉพาะสายชิ่งเนี่ยสายทำเกมตรงกลางนะครับมิดฟิลด์ประเภทนี้ แล้วมีความดุดัน 99 ด้วยอ่ะแล้วมีเกมรับที่ดีในระดับหนึ่งด้วยนะจังหวะการเข้าบอลนะครับ ถือว่าลงตัวแต่เปิดบอลไม่แม่นดูดิ ออกไปไหนไม่รู้ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
You have to admire his willingness to keep plugging away, but the manager has done him a big favour, I think, by taking him off. He was very, very Away with time against out on the left.